Apple ได้ปล่อย iPad OS 26.2 Beta 3 ขึ้นมา จะมีไฮไลท์อะไรที่น่าสนใจบ้าง เดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เวอร์ชันนี้นะคะ Build Number จะอยู่ที่ 23C5044B ค่ะ โดยไฮไลท์สำคัญของเวอร์ชันนี้นะคะ ก็คือการปรับปรุง Slide Over แล้วก็การนำ Split View กลับมาค่ะ ก่อนอื่นเลยถ้าจะใช้ 2 ฟีเจอร์นี้ค่ะ ต้องทำการตั้งค่าหน้าจอก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆค่ะเข้ามาที่การตั้งค่า หลังจากนั้นหาคำว่างาน Multitask และก็คำสั่งนิ้ว จะเป็นแบบนี้เลยนะคะ ถ้าใครที่ตั้งค่าเป็นภาษาไทยชื่อ ตัวเลือกจะเป็นแบบนี้เลยค่ะ ถ้าเกิดว่าจะใช้ 2 ฟีเจอร์นี้นะคะ ต้องตั้งค่าเป็นแบบหน้าต่างแอป หรือว่าตัวจัดการให้อยู่ตรงกลางค่ะ ถ้าเลือกเป็นแอปเต็มหน้าจอแบบนี้จะใช้งานไม่ได้นะคะ ก็คือว่าต้องเลือก 2 ตัวเลือกนี้แหละ แต่ก่อนอื่นเลยกิฟจะเลือกเป็นหน้าต่างแอปละกัน หรือว่า Windows นั่นเองนะคะโอเค แบบใหม่นี้เป็นยังไงเดี๋ยวมาดูกันเลยค่ะ เดี๋ยวกิฟจะเริ่มตรงที่ Slide Over กันก่อนนะคะ คือแบบเดิมค่ะ เราจะต้องเปิดแอปใดแอปหนึ่งขึ้นมา แล้วก็กดตรงที่ปุ่มสีเขียวเพื่อให้ทำเป็น Slide Over หรือหน้าต่างลอยนะคะ แต่เวอร์ชันใหม่นี้ค่ะจะเป็น Drag and Drop ก็คือว่าจะใช้งานได้ง่ายขึ้นกว่าเดิมนั่นเองค่ะเป็นยังไงเดี๋ยวกิฟจะสาธิตให้ดูนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองวิธีแรกกันก่อนค่ะ ก็คือเปิดผ่านแถบ Docs นะคะ สมมติว่ากิฟเปิดแอปใดแอปหนึ่งมาอยู่แล้วเกิดอยากให้มีอีกแอปเป็นแบบหน้าต่างลอยหรือว่า Slide Over นะคะ ให้เปิดแบบนี้ค่ะ เลื่อนแถบ Docs ขึ้นมา เดี๋ยวกิฟจะเปิดเป็น YouTube ละกันเป็น Slide Over ให้ทำการลากแอปนี้ขึ้นมาได้เลยค่ะ ลากไปแบบนี้จะเห็นว่าจะมีตัว Indicator ขึ้นมานะคะ หรือว่าลูกศรตรงนี้ ให้เรานำแอปค่ะ เอาไปไว้ตรงตัวชี้ตรงนี้ได้เลย ก็จะเกิดเป็นกรอบสีใสแบบนี้นะคะ หลังจากนั้นก็ปล่อยได้เลยค่ะ สามารถปรับขึ้นลงได้ แล้วก็หรือว่าเราจะย้ายไปตรงฝั่งซ้าย หรือว่าฝั่งขวาอันนี้ก็ได้เช่นกันค่ะ และถ้าเกิดว่าเราอยากเปลี่ยนแอปนะคะ ก็ทำได้ง่ายเช่นกันค่ะ เหมือนเดิมค่ะ ลากแถบ Docs ขึ้นมา เดี๋ยวกิฟจะเปลี่ยนจาก YouTube เป็นแอป Note ละกัน ให้ลากแอป Note มาเลยนะคะ แล้วก็เอามาวางแทนแอป YouTube ตรงนี้ได้เลย นี่ค่ะ ก็จะเป็น Slide Over ที่เป็นแอป Note นะคะ เหมือนเดิมค่ะ สามารถลากไปลากมาได้ แต่ตัวนี้ค่ะจะสามารถเปิดได้เพียงทีละ1แอปเท่านั้นนะคะ แล้วก็อย่างที่กิฟบอกไปว่าเราสามารถลากจากตรงแถบ Docs แล้วก็เปิดผ่านคลังแอปนะคะ คลังแอปที่กิฟว่าก็คือตรงนี้ค่ะ จะอยู่ตรงมุมสุดเลย กดขึ้นมาแบบนี้ อันนี้ก็จะเป็นหน้าตาของคลังแอปนะคะ เราสามารถ เลือกแอปจากคลังแอป แล้วก็เปิดเป็น Slide Over ได้เลยค่ะ วิธีเดียวกันเลย Drag and Drop นะคะ เดี๋ยวกิ๊บจะเปิดแอปเพลงเป็น Slide Over นะคะ เหมือนเดิมเลยก็คือว่าลากแอปเข้ามาแทนที่แอปเดิม ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ต่อมานะคะจะเป็น Split View ค่ะ ตัวนี้ค่ะสามารถแบ่งหน้าจอออกเป็น 2 หน้าจอได้พร้อมกันเลยนะคะ เดี๋ยวกิฟจะลองเปิดทั้ง Safari แล้วก็แอป Note นะคะโอเคเหมือนเดิมเลยก็คือลากแท็บ Docs ขึ้นมา จะเปิดจากแท็บ Docs ก็ได้ หรือว่าจะเปิดจากคลังแอปก็ได้เช่นกันนะคะ กิฟจะเปิดอีกแอปหนึ่งเป็นแอป Note นะคะ เหมือนเดิมเลยค่ะ ลากเข้ามา ตัวนี้ถ้าขึ้นตัว Indicator เราสามารถวางได้เลยนะคะ แต่ไม่ต้องวางตรงตัวชี้ตรงนี้นะคะ ให้วางตรงที่ช่องที่ว่างได้เลย ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ เห็นไหมว่าจะมีตัว ขยาย ตัวลดขนาดลงนะคะ ทำให้การใช้งาน2หน้าจอไปพร้อมกันเนี่ยสะดวกขึ้นมากๆเลย เปลี่ยนได้หลายๆแอปอย่างที่กิฟบอกเลย โดยใช้วิธี drag and drop นะคะ ลากลงมา ถ้าขึ้น indicator ก็สามารถวางลงไว้ได้เลยค่ะ ก็จะมีตัวขยายตัวเลื่อนแบบนี้นะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นการปรับปรุงตามคำเรียกร้องของผู้ใช้งานนะคะ กับการนำ Split View กลับมาและการแก้ไข Slide Over ให้ดีกว่าเดิมนะคะ กิฟคิดว่าตัวเต็มอาจจะออกมาประมาณสักช่วงปลายปี เดี๋ยวก็ต้องรอดูอีกทีค่ะว่าจะคล้ายกับ iPad OS 18 หรือเปล่านะคะโอเคค่ะ ถ้ายังไงทุกคนลองไปใช้กันดูได้นะคะ ใช้แล้วชอบหรือว่าไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์มาบอกกันได้นะคะ